จุดเด่นเลยแรก ๆ เลยที่มองเห็นก็คือเรื่องของดีไซน์ การผสมผสานความคลาสสิกของรถ sixty เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ด้วยดีไซน์ต่างๆ ด้วยอุปกรณ์พื้นฐาน ถือว่าให้มาในระดับที่น่าพอใจ Keeway Victoria 200 นะครับก็เป็นสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ Keeway ส่งออกมาเป็นทางเลือกให้ตลาดนะครับ จุดเด่นเลยแรก ๆ เลยที่มองเห็นก็คือเรื่องของดีไซน์ การผสมผสานความคลาสสิกของรถ sixty นะครับมารวมเข้ากับความ modern ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 วาล์ว 171 ซีซีนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานของ Victoria 200 คันนี้นะครับ จุดเด่นของมันคือไฟ LED รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับ แล้วก็เขายังมีดีไซน์เก๋ๆที่ไฟเลี้ยวและกระจังหน้า ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถอเมริกัน Cadillac รวมไปถึงตัวไฟท้ายทรงแนวตั้ง ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถ Cadillac เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด อุปกรณ์พื้นฐานของ Victoria 200 คันนี้นะครับ ในส่วนของระบบรองรับของช่วงล่างที่ด้านหน้าเป็นแบบ telescopic นะครับ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว คาดหวังว่าตัวนี้น่าจะรองรับแรงกระแทกได้เป็นที่น่าพอใจนะครับ ในส่วนของระบบเบรกเป็นแบบดิสหน้าหลัง ซึ่งตัวนี้ยังมีจุดเด่นที่เรื่องระบบกระจายแรงเบรกช่วยให้การเบรกเนี่ยทำได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะฮะ ในกลุ่มรถสกูตเตอร์คลาส 200 ซีซีประมาณนี้นะฮะ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดถือว่า Keeway Victoria 200 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ด้วยดีไซน์ต่างๆ ด้วยอุปกรณ์พื้นฐาน ถือว่าให้มาในระดับที่น่าพอใจ ในส่วนของสวิตช์กุญแจนะครับที่ควบคุมการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันหรือการเปิดเบาะนะครับที่ จุดเดียวเลยนะฮะใช้งานง่ายสะดวกสบาย ส่วนในส่วนของพื้นที่เก็บของใต้เบาะก็ประมาณหนึ่งนะครับ ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้ แล้วก็สัมภาระได้จำนวนหนึ่งนะครับ ในส่วนของ trip meter นะครับก็สามารถปรับ หน้าจอได้ด้วยสวิตช์ที่บนเรือนไมล์เลยนะครับ สวิตช์ควบคุมต่างๆ ก็ออกแบบมาวางตำแหน่งให้ใช้งานได้สะดวกนะฮะไม่ว่าจะเป็นมือเบรก ซ้ายขวา สวิตช์ต่างๆนะอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวก แล้วก็ดีไซน์มาได้ทันสมัย ความโดดเด่นของ Victoria 200 อันนี้นะครับในส่วนของรูปทรงนะครับซึ่งผสมผสานความคลาสสิกของรถในยุค 60 กับความ modern ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ part fairing ภายนอกนะฮะบังลมด้านหน้าค่อนข้างใหญ่บังโคลนหน้าคุมมิดล้อนะฮะรวมไปถึงส่วนของกระโปรงท้ายที่ยาวแล้วครอบคลุมส่วนท้ายทำให้มันดูบึกบึนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้เทอะทะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Victoria 200 นะครับคือถังน้ำมันที่มีขนาดความจุมากถึง 10 ลิตร แล้วก็วางตัว center ตรงกลางทำให้รถเนี่ยมีจุดศูนย์ถ่วงที่ค่อนข้างดี คาดว่าการทรงตัวน่าจะทำได้ดี สิ่งที่คิดว่าน่าจะได้จาก Victoria 200 คันนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับดูจากการออกแบบเบาะนั่งตำแหน่งการวางเท้าช่วงแฮนด์น่าจะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย แล้วก็ขี่ในทางยาวๆได้สะดวกสบาย ส่วนของสมรรถนะที่แท้จริงของ Victoria 200 คันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองขี่กันครับ หลังจากได้ทดลองขับขี่เจ้า Victoria 200 คันนี้แล้วนะครับ สิ่งแรกที่ประทับใจเลยก็คือเรื่องของความนิ่มนวลของช่วงล่างนะครับ ซึ่งมันให้ความนุ่มนวลแต่ว่าไม่ได้ย้วยจนเกินไปนะฮะผสมกับเบาะนั่งที่ออกแบบมาค่อนข้างหนานุ่มนะฮะแต่ก็ฟองน้ำแน่นดีนะนั่งสบาย ช่วงตัวการวางแขนตำแหน่งแขนขานะฮะอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายทำให้คุมรถได้ง่าย แล้วก็การเลี้ยวการอะไรต่างๆทำได้ดีตำแหน่งของเบรกซ้ายขวาอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้ถนัดรวมไปถึงสวิตช์ต่างๆด้วย ซึ่งสวิตช์ต่างๆเนี่ยก็ปรับปรุงมาได้ดีมากๆนะฮะเทียบเท่ากับรถญี่ปุ่นเลย ในส่วนของหน้าปัดนะฮะที่เป็นแบบดิจิตอลนะฮะซึ่งสามารถปรับได้ด้วยนะตัวนี้สามารถปรับเลือกได้ว่าจะใช้แบบคลาสสิกหรือแบบที่มันเก๋ๆนะฮะสำหรับสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ อาจจะไม่ได้รุนแรงมากคือกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยเรียกออกมาใช้ได้แบบนุ่มนวลเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ย้วย การออกไฟแดงก็ไม่ได้หนีคู่แข่งนะฮะไม่ตามหลังเพื่อนแน่นอน ในส่วนของเครื่องยนต์กับช่วงล่างรวมไปถึงระบบเบรกทุกส่วนเนี่ยมันทำงานได้สัมพันธ์กันค่อนข้างดีนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของระบบเบรกซึ่งเป็นดิสหน้าหลังก็สามารถทำการหยุดรถได้อย่างมั่นใจนะฮะสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วจริง ๆ แล้วพื้นฐาน standard เนี่ยใช้ได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการความแรงเพิ่มขึ้น หรือต้องการ performance ในการเบรกที่มากขึ้น อันนี้จริง ๆ สามารถไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ แต่เพื่อการใช้งานโดยทั่วไปแล้วพื้นฐานเดิมๆของรถเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้ว ตัวรถที่ออกแบบมาดูค่อนข้างยาวนะครับจากตัวกระโปรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้มันดูค่อนข้างบึกบึน แต่จริง ๆ แล้วในการขับขี่ใช้งานในเมืองเนี่ยมันไม่ได้เกะกะเทอะทะหรืออะไรเลยนะมันก็ยังให้ความคล่องตัวได้ดี สิ่งที่ชอบที่สุดที่ประทับใจในรถคันนี้ก็คือเรื่องของการทรงตัว เพราะจุดสูงถ่วงของรถที่ต่ำด้วยการออกแบบการใช้ล้อ 12 การวางตำแหน่งถังน้ำมันที่อยู่ช่วงกลางลำตัวทำให้การทรงตัวบนทางตรงหรือการเข้าโค้งเนี่ยทำได้ค่อนข้างมั่นใจ ถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใครผมบอกว่ามันก็เหมาะกับทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงการใช้งานในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์เลยคือ คนที่ใช้รถทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็วันหยุด ในกรณีที่วันหยุดคุณอาจจะใช้รถคันนี้ในการเดินทางท่องเที่ยว ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย เพราะว่าการออกแบบของตัวรถมาเนี่ย มันสามารถวิ่งบนทางยาวๆได้ค่อนข้างมั่นคงนะและยังมีการเสริมอุปกรณ์ที่บาร์ท้าย หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยสามารถมัดสัมภาระได้ ที่สำคัญด้วยความจุของถังน้ำมันขนาด 10 ลิตรเนี่ย คุณสามารถขับขี่ได้ระยะทางประมาณ 200-300 โลยาวๆได้เลยสำหรับคนที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์นะครับที่มีดีไซน์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผมว่าตัว Keeway Victoria 200 คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับด้วยรูปทรงที่แตกต่างนะครับแล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้อย่างดี น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งสำหรับราคาของ Keeway Victoria 200 คันนี้ครับเปิดราคาวันนี้เลยนะครับด้วยราคาแนะนำที่ 86,900 บาทสำหรับผู้ที่สนใจนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วไปสามารถติดต่อศูนย์บริการหรือโชว์รูม Keeway ทั่วประเทศได้เลยนะครับ